สวัสดีครับภูไทมุกรีวิววันนี้มารีวิวบุญบั้งไฟคำชะอีบุญประเพณีที่จัดได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการนะครับมื้อนี้เป็นมื้อจูดถึงแม้ว่ามื้อนี้นะครับในปีนี้บั้งไฟจูดอาจละมีหลายนะครับแต่เพิ่นได้จัดได้อย่างยิ่งใหญ่ในเวทีในเวทีถึงสามเวทีนะครับเวทีแรกก็คือเวทีสำหรับสวนะครับก็คือรำวงย้อนยุคที่จัดอยู่ทางหน้าวัดนะครับส่วนเวทีถัดมานะครับเฮาย่างเข้ามาในงานมองจูดบั้งไฟก็คือเวทีคล้ายๆหมอลำซิงนะครับมีแดนเซอร์สาวสวยเวทีนี้เหมาะสำหรับอ่าวัยทองนะครับที่คิดว่าเจ้าของยังคึกคักปานวัยรุ่นอยู่นะครับเวทีเวทีนี้ก็เหมาะเลยว่าได้แดนเซอร์สาวสวยนะครับเวทีถัดมาคือเวทีสำหรับวัยรุ่นครับวัยโจโจวัยโจวัยเก่าทั้งหลายครับเวทีนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับน้องเบาะหรือว่าวัยรุ่นคำชะอีหลายคักครับสำหรับเหมาะสำหรับผู้เลอมักเบิ่งอ่าผู้บ่าวสาวซ้ำน้อยเต้นนี่โอ้ยมองนี่นะครับเหมาะที่สุดเลยข้างๆเวทีก็ได้บ่อขี้ตมครับสำหรับอ่าการปาร์ตี้ขี้ตมหรือว่าปาร์ตี้โคลนนะครับทางอื่นเขาได้ปาร์ตี้โฟมมองนี้เพิ่นได้ปาร์ตี้ขี้ตมครับพี่น้องและข้างๆเวทีก็คือห้างจุดบั้งไฟครับถึงแม้ว่าปีนี้บั้งไฟเรามีหลายแต่ว่าการม้วนกับม้วนขนาดครับโดยเฉพาะนักดนตรีเพิ่นครับดินได้อย่างมั่นแล้วก็ถึเจอวัยรุ่นขนาดก็ต้องขอชื่นชมวัยรุ่นคำชะอีนะครับมารยาทดีทุกคนกตีเดียวมือเวลาสมควรที่จะกลับบ้านนะครับก็คือห้าโมงเช้านาทีสมควรแก่เวลาที่ละเมื่อแล้วยันพ่อแม่ของก็ตีเดียวปิดงานนะครับหลังจากตีเดียวแล้วตำรวจก็ได้มาห้ามแล้วก็ก้าวปิดงานแยกย้ายกลับบ้านเพอบ้านมันครับอันนี้ก็คือการรีวิวของภูไทมุกในวันนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมเจอเดียวปีหน้าครับยิวคักคักคักจะลืมกดติดตามเพจภูไทมุกเด้อสู